ออกงานคู่กัน วินาทีนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเผชิญหน้าแฟนหนุ่มนายณภัทรออกงานคู่กันหลังเจอดราม่าแม่หมูพิมพ์ผกา เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮาเมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่างหมูพิมพ์ผกา unfollow ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแฟนของลูกชายนายณภัทรรวมถึงทางด้านลูกชายนายณภัทรท่ามกลางความงงของแฟนคลับ และเมื่อไม่นานมานี้ชาวเน็ตตาดีเห็นใบเฟิร์นพิมพ์ชนก unfollow แม่หมูพิมพ์ผกาคุณแม่ของแฟนหนุ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่หมูพิมพ์ผกาได้ unfollow ลูกชายนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกาโพสต์ครั้งแรกหลังโดนจับตา unfollow โดยทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกาได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี เอาไว้ว่าไปกันใหญ่แล้วใครจะ unfollow ใครแล้วไงไม่มีลูกคนไหน unfollow แม่ทั้งนั้นแม่บล็อกเอง แค่บล็อกไว้บล็อกเพื่อนลูกทีมงานลูกทุกคนบล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วเพิ่งรู้เหรอเพราะแค่ยังไม่อยากเห็นเห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งงานลูกเขาตอนนี้แม่อยากพักเดียวจะผิดไอจีตัวเองไปเลยจะได้จบๆนะบ้าบอทั้งนักข่าวทั้งคนเม้นเชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะ ล่าสุดทางด้านใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรเผชิญหน้ากันครั้งแรกหลังเจอข่าวแม่หมูพิมพ์ผกา unfollow โดยทางด้านใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรได้มาออกงานร่วมกันครั้งแรกซึ่งหลายๆคนก็จับตามองแต่ต้องบอกเลยว่า ทั้งคู่ก็ยังคงความหวานปกติโดยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเองก็ได้ออกมาโพสต์รูปคู่นายณภัทรพร้อมระบุข้อความขอบคุณชาวชลบุรีและแฟนๆทุกคนเลยนะคะสนุกและประทับใจฝุดๆ